อัยการนะครับสรุปสำนวนนะครับสั่งฟ้อง ดีเจแมนแล้วก็ใบเตยนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับตามที่เราทราบก็คือศาลนะครับมีคำสั่งก็คือไม่ให้ประกันตัวทั้ง ดีเจแมนและใบเตยให้เหตุผลที่ว่า ข้อหาต่างๆนะครับข้อมูลต่างๆแห่งคดีเนี่ยอาจจะทำให้ทางคุณใบเตยและ ดีเจแมนเนี่ย หนีนะครับก็เลยศาลก็เลยไม่ให้ประกันตัวณตอนช่วงนี้นะครับไม่ให้ประกันตัวก็คือตั้งแต่เมื่อวานนี้ที่ทาง คุณใบเตยและ ดีเจแมนอัยการเนี่ยทำการสั่งฟ้องหลังจากที่มีการเลื่อนมาแล้วก็ไปสั่งฟ้องที่ศาลเลยแล้วก็ศาลไม่ให้ประกันตัวซึ่งแน่นอนครับว่าตอนนี้นะครับคุณใบเตยกับ ดีเจแมนก็อยู่ในเรือนจำมาย้อนดูไทม์ไลน์นะครับของ ดีเจแมนแล้วก็ใบเตยเนี่ยจากชีวิต luxury นะครับสู่บ่วงกรรมคดีแชร์ Forex ทรี ดี นะครับ พาย้อนไทม์ไลน์เนี่ยของ ดีเจแมนและก็ใบเตยนะครับจากวันที่มีชีวิตแบบ luxury นะครับสู่วังวนบ่วงกรรมของการกระทำคดีแชร์ Forex ทรี ดี ยังเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่หลายๆคนสนใจนะครับเป็นอย่างมาก สำหรับเรื่องราวของนักร้องสาวสุดเซ็กซี่ใบเตยสุธีวันนะครับทวีสินที่ถูกกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยได้ออกหมายเรียกร่วมกับสามีก็คือ ดีเจแมนพัฒนพลกุลชรณอยุธยาเกี่ยวกับคดีแชร์ Forex ทรี ดี ซึ่งก่อนหน้านี้ดาราดังอย่างพิงกี้สาวิกาชัยเดชนะครับและแม่พี่ชายที่ถูกคุมตัวเข้าเรือนจำจากเรื่องนี้เช่นเดียวกันกระทั่งนะครับพิงกี้สาวิกาเนี่ยเพิ่งได้รับการประกันตัวออกมาตามที่ได้เสนอข่าวไปก่อนหน้านี้แล้วนั้น จะพาทุกคนนะครับไปย้อนไทม์ไลน์ของ ดีเจแมนนะครับและก็ใบเตยจากชีวิต luxury สู่วังวนนะครับเอี่ยวคดี Forex ทรี ดี โดยย้อนกลับไปเมื่อช่วงปี สองห้าห้าเก้า นะครับอภิรักษ์โกธิได้ชักชวนให้ร่วมลงทุนเทรดเงิน Forex ทรี ดี ซึ่งทาง ดี เจ แมน รับลงลงทุนด้วยเงินนะครับจำนวน หนึ่งแสน บาทจนมาพบที่หลังว่าได้รับเงินปันผลจริงก็ทยอยลงทุนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนอยู่ในระดับนะครับแพลตินัมรวมเงินที่ลงทุนไป หนึ่ง ล้านบาท นอกจากนี้ยังได้มีการชวนแม่ร่วมลงทุนด้วยเพียงแค่คนเดียวทั้งนี้หลายคนจับตาพร้อมจี้หน่วยงานให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินเนื่องจากทั้งคู่แต่งงานกันโดยมอบสินสอดนะครับสูงถึง สี่สิบห้า ล้านบาท โดยประกอบไปด้วยทอง สี่สิบห้า บาทแหวนมั่น ห้า กะรัตพร้อมชุดเครื่องเพชรนะครับมูลค่า แปด หลักรถนะครับพอร์ชคาเมล่า หกจุดเจ็ด ล้านบาทและเงินสดอีกจำนวนหนึ่งต่อมาด้านใบเตยได้ออกมาเคลียร์ค่าสินสอด สี่สิบห้า ล้านบาทปมถูกโยงเกี่ยวข้องกับคดี โดยกล่าวว่าเงินสินสอดไม่ใช่เงินสดแค่แต่นะครับเป็นทรัพย์สินอาทิบ้านเพชรทองพร้อมเคลียร์ประเด็นร้อนที่ว่า ข่าวหลุดว่า นายอภิรักษ์ใส่ซองแต่งงานให้ถึงสิบล้านบาทไม่เป็นความจริงและจัดงานกันเองพร้อมยืนยันว่าไม่เคยร่วมลงทุนใดๆ เจ็ดกันยายน สองห้าหกห้า กรมสอบสวนคดีพิเศษเรียกใบเตยและก็ดีเจแมนเข้ารับทราบข้อกล่าวหาหลังจากการตรวจสอบพบว่ามีส่วนในการกระทำความผิดจริงโดยในที่ประชุมมีมติเรียกสี่คนจากร้อยสิบหกคนซึ่ง หนึ่งในนั้นมีใบเตยและดีเจแมน สิบสี่ กันยายน สองห้าหกห้า ใบเตยและดีเจแมนได้เดินทางมาที่กองคดีการเงินนะครับนอกระบบของกรมสอบสวนคดีพิเศษก่อนวันนัดหนึ่งวันโดยทั้งคู่เนี่ยให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาพร้อมยืนยันความบริสุทธิ์ใจต่อมาด้าน ดี เอส ไอ ได้ให้ทั้งคู่นำเอกสารมายื่นอีกครั้งภายในวันที่ สามสิบ กันยายน สองห้าหกห้า หก ธันวาคม สองห้าหกห้า ดี เอส ไอ ได้ออกมาเปิดเผยว่าใบเตยและดีเจแมนได้ดำเนินการส่งหนังสือแก้ข้อกล่าวหาพร้อมนำเอกสารธุรกรรมทางการเงินของทั้งคู่มาซึ่งทุกอย่างครบถ้วนเรียบร้อย สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก รองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดเปิดเผยว่า พนักงานกรมสอบสวนคดีพิเศษได้นำสำนวนคดีแชร์ Forex ที ดี ส่งให้อัยการสำนวนพิเศษคดีพิเศษซึ่งขั้นตอนต่อไปนี้จะนำเสนอรายงานและรับเข้าคดีและส่งสำนวนให้กับอัยการสูงสุดพิจารณา สิบหก มีนาคม สองห้าหกหก ใบเตยและดีเจแมนได้เดินทาง มาที่สำนักงานอัยการฝ่ายคดีพิเศษและฟังคำเมื่อเพื่อฟังคำสั่งนะครับเพื่อฟังคำสั่งพนักงานอัยการเห็นพ้องตามสำนวนของ ดี เอส ไอ หรือไม่อย่างไรแต่ปรากฏว่าพนักงานอัยการได้แจ้งเลื่อน คำสั่งฟ้องทั้งแปดคนไปเป็นวันที่สิบเมษายนเนื่องจากมีเอกสารคดีบางรายการที่ยังพิจารณาไม่แล้วเสร็จ เก้า เมษายน สองห้าหกหก ทั้งคู่ตั้งโต๊ะแถลงชี้แจงและตอบข้อซักถามกับสื่อมวลชนที่ อาร์ เอส Group ถนนประเสริฐมนูกิจพร้อมแจงเล่าความสัมพันธ์ธุระ ความสัมพันธ์ธุรกิจต่างๆระหว่างอภิรักษ์โกธิและยืนยันความบริสุทธิ์ใจ สิบ เมษายน สองห้าหกหก ใบเตยขอเลื่อนฟังคำสั่งนะครับอัยการคดีแชร์ Forex ที ดี โดยส่งตัวแทนแจ้งเหตุป่วยเข้าโรงพยาบาลที่โรงพยาบาลนะครับ ส่วนดีเจแมนก็ยังเงียบด้านนะครับรองโฆษกอัยการสูงสุดแจ้งขอตรวจสอบนะครับเอกสารทางการแพทย์ เก้า พฤษภาคม สองห้าหกหก อัยการสั่งฟ้อง ดีเจแมนและใบเตยคดีคดี Forex ทรี ดี เจอข้อหาหนักฐานกู้ยืมเงินฐานกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนร่วมกันฉ้อโกงประชาชนและร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นำตัวส่งฟ้องศาลในทันทีนะครับก็ทำการทำตัวยื่นทำตัวส่งฟ้องศาลเลยนะครับเมื่อทำการส่งฟ้องศาลเนี่ยแน่นอนครับว่า ทาง ทาง ดีเจแมนนะครับแล้วก็คุณใบเตยก็ทำการยื่นนะครับขอยื่นขอประกันตัวซึ่งตามข่าวนะครับตามข้อมูลเนี่ยนะครับทางน้องสาวของเอ้ยน้องชายของใบเตยเนี่ยครับยื่นหลักทรัพย์ห้าล้านบาทนะครับยื่นหลักทรัพย์ห้าล้านบาทเพื่อขอให้ติดกำไร อี เอ็ม แต่ทาง ทาง ญาตินะครับหรือแม่ของดีเจแมนน่ะยื่นเงิน หนึ่งแสน บาทพร้อมติดกำไร อี เอ็ม แต่ล่าสุดนี้ก็อย่างที่ทราบนะครับว่าทางศาลเองนะครับใช้ดุลยพินิจและพินิจพิเคราะห์แล้วว่านะครับคดีนี้มีมูลฐานความผิดที่ร้ายแรงและมีมูลฐานความผิดที่ถ้าให้การประกันตัวออกไปเนี่ยนะครับมีเหตุมีมูลว่าทั้งสองจะหลบหนีศาลก็เลยยกคำร้องไม่ให้ประกันตัวซึ่งแน่นอนครับเมื่อไม่ให้ประกันตัวก็ต้องทำการส่งนะครับเข้าเรือนจำโดยทันทีซึ่งแน่นอนครับตอนนี้นะครับทั้งคุณใบเตยแล้วก็ดีเจแมนก็อยู่ในเรือนจำซึ่งแน่นอนครับขั้นต่อไปเนี่ยก็ต้องรอนะครับว่าจะมีการนัดตรวจพยานอะไรเมื่อไหร่และที่สำคัญนะครับก็จะต้องเป็นเหมือนกับคดีที่ผ่านๆมาเหมือนกับคดีของคุณพิงกี้เองซึ่งทนายฟาร์มเองก็ต้องพยายาม ขอยื่นนะครับในการประกันตัว ต่อไปนะครับ เพราะมันเป็นสิทธิ ที่ผู้ต้องหาสามารถทำได้อยู่แล้วเพราะว่าการที่ศาลไม่ให้ประกันตัวครั้งนี้นะครับแล้วหลังจากเข้าไปอยู่ในเรือนจำนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีการยื่นขอประกันตัวศาลอาจจะให้ประกันตัวอีกก็ได้ หรือศาลอาจจะไม่ให้ประกันตัวก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องแต่ที่แน่ๆตอนนี้ล่าสุดนะครับที่เราทราบเนี่ยก็คือว่าทาง ดีเจแมนแล้วก็คุณใบเตยก็อยู่ในเรือนจำทั้งคู่เนื่องจากศาลไม่ให้ประกันตัวซึ่งแน่นอนครับคดีนี้มันก็เป็นคดีที่บอกได้เลยครับว่ายาวนานแล้วต่อสู้กันมาอย่างยาวนานซึ่งโอ้โหต้องบอกก่อนเลยว่าคนที่ตกเป็นเหยื่อหรือคนที่เกิดความเสียหายก็เฝ้าและก็ติดตามคดีนี้อย่างใกล้ชิดซึ่งแน่นอนครับว่าคนที่ตกเป็นเหยื่อหรือคนที่เสียหายก็ต้องทุกข์ใจร้อนใจหรืออะไรต่างๆนานาซึ่งอันเนี้ยเราก็ต้องบอกก่อนว่าวันนี้นะครับคุณใบเตยหรือดีเจแมนถึงจะโดนฟ้องแล้วก็ไม่ให้ประกันตัวแต่สรุปแล้วก็คือก็ต้องไปต่อสู้กันในชั้นศาลว่าทั้งสองคนจะผิดหรือไม่ผิดซึ่งเราก็ต้องฝากเอาไว้ว่าคดีแบบนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับคดีแบบเนี้ย โอกาสที่ผู้เสียหายหรือผู้ที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยโอกาสที่จะได้รับทรัพย์สินคืนหรือเงินคืนเนี่ยนะครับน้อยมากหรือโอกาสที่จะได้รับคืนเนี่ยก็จำนวน น้อยเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับสิ่งที่ดีที่สุดนะครับอยากจะฝากเตือนทุกคนว่าการที่จะทำอะไรการที่จะไปลงทุนอะไรให้ศึกษาข้อมูลให้ดีอย่าเอาแต่คิดว่าเอ้ยมันจะได้มันจะนี่คิดถึงหลักของความเป็นจริงคิดถึงความเป็นไปได้เพราะอะไรครับเพราะเชื่อเถอะครับว่าการลงทุนอะไรที่ได้กำไรเร็วได้กำไรง่ายและได้กำไรจริง ยากนักที่จะมีใครมาบอกเรา เพราะว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆทำไมเขาไม่ทำเองทำไมเขาไม่ถึงชวนญาติพี่น้องเขามาทำเองทำไมเขาต้องชวนเรามาลงทุนให้เราได้เงินด้วยเราเป็นใครเหรอให้คิดหลักง่ายๆแค่นี้เพราะส่วนใหญ่นะครับผมบอกเลยครับว่าการทำธุรกิจอะไรหรือการลงทุนอะไรถ้ามันทำได้จริงและทำได้เงินจริงรวยจริงไม่มีใครเขามาบอกกันง่ายๆแต่การที่เขามาบอกเราเพราะจุดประสงค์คือเขาต้องการให้เราไปลงทุนเพื่อเขาจะได้ผลประโยชน์จากการที่เราไปลงทุนหรือเปล่าฝากไว้คิดครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าอัปเดตให้ฟังครับ